The best in life for free.
สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม ดี Sky เป็นยังไงกันบ้างคะทุกๆคนสบายดีกันไหมคะ Hello guys, welcome to my channel. How you doing, guys? วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเงินช่วยเหลือเงินเยียวยาสถานการณ์โควิดในสหรัฐอเมริกา ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนที่โรสทำไว้ว่าเขาถกเถียงกันเขาจะให้เท่าไหร่ก็ทั้งสองพรรคนะคะ ระหว่าง Republican กับ Democrat เนาะที่เขาได้ถกเถียงกันเป็นเวลายาวนานสามอาทิตย์ ก็มาอาทิตย์นี้เขาได้ตกลงกันได้แล้วก็คือเมื่อวานนี้ เงินที่ออกมาเร็วที่สุดก็น่าจะเป็นของขวัญคริสต์มาสเขาบอกประมาณนี้ หรือเป็นปีใหม่เป็นบิลแรกนะที่ได้ออกมาเร็ว ส่วนเงินนั้นจะเข้าอาจจะมาเป็นเช็คหรือว่าอาจจะเข้าบัญชีโดยตรง ก็คุณเคยได้แบบไหนเมื่อครั้งที่แล้วมันก็จะเข้าแบบเดิมนะคะ แล้วมาถามกันว่าได้คนละเท่าไหร่ที่ถกเถียงกันอยู่เนี้ยก็คือเขาตกลงกันอยู่ที่ เก้าร้อย ดอลลาร์ เก้าร้อย ดอลลาร์นี่หมายถึงว่าเป็นเงินของพนักงานที่ว่างงานด้วยนะคะ ก็คือคนธรรมดานะคะ คนพลเมืองอเมริกันหรือคนที่อยู่ในอเมริกานะคะ ที่จ่ายภาษีก็คือได้หกร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อคนเท่าเดิมนะ แล้วเด็กได้หกร้อยเท่าเดิม แล้วคนว่างงานได้สามร้อยนะคะ ต่อสัปดาห์เนาะ ถามว่าเด็กเนี้ยได้ทุกคนไหมในบ้าน เด็กได้ทุกคนนะคะ ถ้าใครดูคลิปก่อนเด็กไม่ได้ทุกคนเนาะ แล้วก็ให้ลิมิตอยู่ที่ว่า สี่คนนะคะ ในครอบครัวเท่านั้น ถ้ามีห้าคนหกคนก็ได้แค่สี่คนเท่านั้น ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่นะคะ คือได้แค่สี่คนเท่านั้น limit อยู่ที่สี่คนเนาะ ต่อครอบครัว เงินที่จะได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง เอ็ม ดี Sky ด้วยนะคะ รถก็แค่นำข่าวสารข้อมูลมาแชร์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆคนไทยหรือพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ป้อนข้าวลูกไปด้วย เพราะเวลา รัดตัวประมาณนั้น ป้อนข้าวให้ลูกไปด้วยแล้วก็อัดคลิปไปด้วยนะคะก็ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอโทษขออภัย การแจ้งข้อมูลนี้รถอาจจะแจ้งไม่ไม่ทั้งหมดนะคะ